ครับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวเติ้ลบ่าวลาวเนาะ มื้อนี้บ่าวเติ้ลบ่าวลาวก็จะพาจะมาเฮ็ดน้ำรดพี่น้องอยู่วัดจอมเพชรนี่พี่น้อง ก็มากับบ่าวกุ้ยบ่าวลาวเนาะพี่น้องมากับน้าบ่าว น้าบ่าวว่า ลองมาเฮ็ดน้ำรดปีนี้ ก็เลยชวนกันชวนน้าบ่าวชวนมาเฮ็ดน้ำรดอยู่วัดจอมเพชรพี่น้อง ก็เลยมากับน้าบ่าวเนาะพี่น้อง พอดีสี่โมงแล้วพี่น้องฝนกำลังสิตกอีกโอ้
มันเดือนคนละคันนี่คนหนึ่งสิบห้าพัน
เนาะพี่น้อง
เออ สามสิบ
มาเฮ็ดน้ำมาเฮ็ดน้ำรดเนาะพี่มาเฮ็ดน้ำรดพี่น้อง
ตอนนี้จะสะพันข้อบาสามพันนี่ บ่พออีก เออได้นี่ไม่ข้าวหัน นี่นี่ไม่ข้าวนี่ไม่ข้าวเด้เด้มาเขาขายเครื่องหันอันนั้น
มันเข้าคายน้ำนะบ่าว
เออเออขายหนังเอาไว้ก่อนตัวนี้ข้าวพันนะ เอามาให้สามสิบเออใส่ไข่พัน
แต่ อะครูบาเพิ่นสิมานี่แม่นบ่แม่
เออมานี่มันสูตรอยู่นี่แหละ
เนาะ ถ่ายถ่ายวิดีโอเลยติแม่
ได้
โดย
เป็นหยัง
เพิ่นคิดว่า สิมาบ่ทันมันค่ำแล้วนะแม่
บ่ทันน้องก็เลยสี่โมง
โอ้ส่ำนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่แม่นบ่
เฮ็ดหอนหาโมงหาโมงอยู่ในเมื่อ
โอ้ น้าบ่าวว่าสิทันอยู่บ่ล่ะบ่าวว่าก็มาไกลเติบ
อยู่ใส่
อยู่นากอกพู้น
โอ้นักกอกไก่ดอกสินักกอกสิ
เนาะ
ไก่บอกสิไปจังหน่อยเนาะ
แม่น นากอกกกเรือเรา น้าบ่าวว่าอยากมาลองมาเฮ็ดมาเฮ็ดวัดจอมเพชรเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเคยมาเฮ็ด ก็เลยว่าพามา <laughs> เนาะพี่น้อง
เฮ็ดเนาะหาโมงจะนี่เด้อ
โอ้
บ่ได้เมื่อเวทยังก็ได้มันตีกองแล้วมันสามโมงก็สี่โมงเด้อบัดเป็นสี่โมง
จะว่ามามีแต่งให้เลยแม่นบ่เดี๋ยวนี้แหม
แต่งให้เลยดอกบูชาเด้อมีเสียเขียนปก
แม่น สบายพี่น้องเดี๋ยวนี้
อืม
ฝนก็ครึ้มมาแล้วเด้พู้น แม่มาทุกมื้อเนาะเนาะ
มาชูมือ
หรือว่า หรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนกัน
บ่มีผู้เปลี่ยน
โอ้ต้องได้มาทุกทุกมื้อเนาะ
เออสองคน
อ๋อ งามมีเนาะวัดเนาะเดี๋ยวเนาะ
อืม
บ่ได้มาโดนนะ
งามอยู่
สร้างอยู่หยังได้แหมสร้าง
สร้างอยู่รุมพุ่น
โอ้อยู่ลุ่มพู้นบ่
อืมอยู่รุม
เห็นช่วงปีใหม่เพิ่นเอาขึ้นมานี่เนาะขึ้นมาเทิงนี่เนาะ
มาคู่มือจนคำกับไม้ได้นี่
โอ้จักเอาขึ้นมาอีกแล้ว
จังน้อยขึ้นมาจังน้อยน่ะ จังน้อยมันขึ้นมา เราข้อหาจะเลย
เนาะพี่น้อง นำรถ มาคุยเฮ็ดก่อนข่อยเนาะซั่นเนาะ
บ่เฮ็ดคุยพร้อมกันเลย
เฮ็ดพร้อมกันได้บ่
กันเลยพร้อมกันโลด
เนาะแล้วว่าแต่ เนาะพี่น้อง มาก่อนพี่น้องเลย มาเฮ็ดน้ำรถกับบ่าวกุยมื้อนี้เนาะพี่น้องเป็นมื้อวันศุกร์เนาะ ฝนก็มาแหละพี่น้องเอ้ย เปียกเบิดบ่
แม่น
แทกก็ได้ก่อนเนาะ
แทกหัวนี่มาไว้
นี่บ่
เวียนหัวมา เออ นั่นแหละ โอเค
พอดี การนั่นนี่ก็ได้
อืมอืม ละศอก แขนหาศอก
ใช่ป่ะเนี่ย
เอาหัวขึ้นตี ตีทำเลยกับพับ
โอ้มันเลยกับ
นี่นี่ลงลงตำน้องเห็นมาสิ
ต้องแค่ศอกนี่นะฮะ
ใช้ศอกโลด
เออ
กัน
เพราะในเห็ดบ่เป็นเนาะ
เป็นนะโทษนะ
เอาครับแล้วนี่นะเออ
เออครับ
ครับเออได้แล้วบัดนี้
ครับ เทียนน่ะเด้อ
เออเดี๋ยวข้อหาชื่อบัดนี้ ว่าแทกกันแม่นบ่
ว่าแท้
เออ
โอ้ยอยากได้คันหับสุก
เออเออ
เออแทกใส่จอข้อ
นี่จอข้อนี่
แมนเออใกล้กับพับ
พาใส่มือเนาะ
เออใกล้กับพับ
พอดีเลย
โอเคพอดีก็ว่างไว้เดี๋ยวเพิ่นอันนี้ให้
เนาะพี่น้อง ประมาณนี้แหละ มาเฮ็ดเดี๋ยวพอดีฝนตกหมด เนาะพี่น้อง มาเฮ็ดน้ำรถเนาะครับบ่าวคุย ไปเนาะ